เรามาเริ่มกันนะคะ ใน อี พี ที่สี่นะคะในเรื่องของโปรตีนนะคะเราก็จะมาสรุปเฉพาะเนื้อหาสำคัญสำคัญที่หลักสูตรต้องการให้เรารู้นะคะในเรื่องของโปรตีน ดังนั้นโปรตีนเรารู้เลยนะคะเราต้องรู้ก่อนเลยอันดับแรกว่าโปรตีนนะคะเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่ง นะคะซึ่งมีหน่วยย่อยหรือโมโนเมอร์นะคะเป็นกรดอะมิโน นะคะซึ่งโครงสร้างพื้นของตัวกรดอะมิโนนะคะจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะเอาใหม่นะคะสามส่วนนะคะส่วนแรกก็คืออันนี้ นะคะก็จะมีฝั่งของหมู่ อะมิโนหรือแอมิโนนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ หมู่คาร์บอกซิล และส่วนที่สามตรงนี้นะคะก็คือ หมู่ R ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ทำให้ กรดอะมิโนมีหลายชนิด เมื่อหมู่ R ของเราเปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นกรดอะมิโนที่มีชนิดเปลี่ยนไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือความสำคัญของหมู่ R นะคะก็คือถ้าหมู่ R เปลี่ยนนะคะชนิดของกรดอะมิโนก็จะเปลี่ยนทันที เนาะคราวนี้ โครงสร้างของกรดอะมิโนนะคะจะมีทั้งความเป็นกรดและความเป็นเบสอยู่นะคะ อ๋อคิดว่ามันน่าจะดีเลย์เล็กน้อยนะคะอ่ะ หมู่อะมิโนนะกรดอะมิโนนะคะจะมีทั้งความเป็นกรด และความเป็น เบสนะคะโดยที่ตัวที่บอกความเป็นกรดก็คือตัวนี้ ก็คือหมู่คาร์บอกซิลตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบอกความเป็นกรดนะคะส่วนหมู่อะมิโนหรือหมู่แอมิโนเนี่ยจะบอกความเป็นเบส นะคะถ้ามีตัว แสดงว่าเป็นกรดนะคะมีตัวนี้ปุ๊บนะคะแสดงว่าเป็นเบสคราวนี้เรามาดู ตัวนี้บางครั้ง เอ่อถ้ามีหมู่เอาใหม่นะคะถ้ามีหมู่คาร์บอกซิลจะถือว่าเป็น หมู่คาร์บอกซิลนะคะจะถือว่าเป็นกรดนะคะถ้ามีหมู่อะมิโนนะคะก็จะถือว่าเป็นเบสนะคะคราวนี้ ตัวคาร์บอกซิลบางครั้งเขาอาจจะเขียนเป็น ซี โอ โอ เอช แบบนี้นะคะ หมู่อะมิโนก็อาจจะเขียนเป็น เอ็น เอช สอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ เอ็น เอช สอง ก็ได้นะคะอาจจะอยู่ในลักษณะของ เอ็น เอช เฉยๆก็ได้หรือ N เฉยๆก็ได้นะคะ แต่ก็จะมีตัวอื่นมาเกาะด้วยนะคะ ประมาณนี้ ได้ไหมคะ อ๋อมีความรู้สึกว่าจอดีเลย์ไปไกลมากเลยนะคะ มีใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไหมคะ อ๋อ ภาพมันดีเลย์มากไหมคะ ช่วยช่วยพิมพ์บอกหน่อยได้ไหมคะ ในใน live chat นะคะ ช่วยช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหมคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราเห็นว่ามีคนดูอยู่สองคนนะคะ ว่าคุณภาพของภาพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณภาพของภาพตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะ ภาพมัน delay กับเสียงมากไหมคะ ช่วงก่อนหน้านี้ที่ดูมา ถ้าไม่ delay ก็บอกด้วยนะคะ เป็นห่วงมากเลยตอนนี้ delay ไหมคะ ไม่มีคนบอกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตรงแบบฝึกหัดนะคะว่าเราจะบอกได้ไหมว่าอันไหนเป็นกรดอันไหนเป็นเบส ถ้าเป็นกรดนะคะ ก็จะต้องมี ซี โอ เอช นะคะ ถ้าเป็นเบสก็จะต้องมี เอ็น เอช สอง เอ็น เอช หรือ N นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเราจะเห็นเลยว่ามี C double bond O O H ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นกรดนะคะ ตัวถัดไปมี เอ็น เอช สอง แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเบสนะคะ ถัดไปนะคะ ถัดไปก็คือมี C double bond O O H นะคะ มี C double bond O O H แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นกรดนะคะ และสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ มี เอ็น เอช สอง แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเบสนะคะ และก็สุดท้ายนะคะ มีแค่ โอ เอช ไม่มี C double bond O แบบนี้ยังไม่ถือว่าเป็นกรดนะคะ แบบนี้ถือว่าเป็นกลางเฉยๆนะคะ หวังว่านะคะทุกคนจะพอเข้าใจนะคะในการแยกว่าสารตัวไหนเป็นกรด หรือสารตัวไหนเป็นเบสนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ห้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ